หนุ่มไทยเฮ เรลินแบล็ค เตรียมบินมาไทยลุ้นรอบนี้ใครจะได้ใจน้องเรไปครอง เรลินแบล็ค รายลินแบล็ค ประกาศโพสต์ผ่านเฟซบุ๊กเตรียมบินตรงเดินทางมาที่ประเทศไทยอีกครั้ง งานนี้สาวกน้องเรมี่ลุ้นจะได้ใครครองหัวใจน้องเร บอกเลยว่าห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวง เมื่อวันเสาร์ที่วันที่ สอง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก รายลินแบล็ค เรลินแบล็ค หรือคาเอดะอาซากุระ ได้อัปเดตสเตตัสผ่านเฟซบุ๊กส่วนตัว โดยได้ระบุว่าตนเองพร้อมคัมแบล็กกลับมาเที่ยวไทยอีกครั้งในเร็ว ไมยมกนี้ระบุข้อความว่า เที่ยวบินของฉันไปประเทศไทยถูกจองแล้ว ฉันจะมาเมืองไทยเร็วๆนี้ โปรดเตรียมตัวให้พร้อมสำหรับฉัน เครื่องหมายสี่เหลี่ยมราเอลิลแบล็ค ในกรุงเทพมหานครประเทศไทย หลังจากที่ก่อนหน้านี้ รายลินแบล็ค เรลินแบล็ค หรือคาเอดะอาซากุระ ได้มาพักผ่อนพร้อมเขาดาวปีใหม่ที่ไทยไปเมื่อปลายปีที่แล้ว ซึ่งได้รับการต้อนรับอย่างอุ่นหนาฝาคั่งจากบรรดาแฟนคลับชาวไทย ทำให้เจ้าตัวประทับใจในคนไทยและประเทศไทยแบบสุดๆ เรียกว่าโพสต์ของน้องเรเพียงแค่ประโยคสั้นๆ ก็จุดประกายความหวังที่จะมีชีวิตอยู่ให้กับเหล่าบรรดาชายหนุ่มให้กลับมากระชุ่มกระชวย ด้วยหัวใจที่พองโตปลาบปลื้มกันอีกครั้ง เพราะฉะนั้นแล้วใครที่เป็นสาวกแฟนคลับ รายลินแบล็ค เตรียมตัวต้อนรับน้องเรกันได้เลย ส่วนใครที่คิดถึงน้องเรสามารถติดตามน้องเรได้ที่ช่อง YouTube รายลินแบล็คเรวดี Official YouTube Channel ซึ่งเป็นช่องไลฟ์สไตล์ของน้องเรที่จะเน้นไปทางอาหารและท่องเที่ยวนั่นเอง